สวัสดีครับวันนี้TONO CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมมาเยี่ยมพี่แซมอีกแล้วนะครับ พี่แซมครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่แซม วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเอาความรู้เรื่องตอก่อนแล้วกันครับ วันนี้โอ้ตอพี่แซมเยอะมากนะครับโอเคครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเรื่องตอนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะ ทุกเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ การ เลี้ยงตอนะครับ แต่ละชนิด โอเคครับ พี่แซมตอในนี้มีกี่ชนิดครับนี่ประมาณนี้
มันก็จะเป็นตอสามเหลี่ยมที่เขาใช้กันประจำอะครับนี่
อ๋ออันนี้
แล้วก็ ตอหนามดำตอหนามดำผมจะไม่ค่อยเยอะผมขายหมด
อ๋ออันนี้ตอสามเหลี่ยม อันนี้ตอสามเหลี่ยมนะครับนี่ดู
ตอสามเหลี่ยม
อันนี้เลี้ยงยากไหมครับ
ก็ ไม่ยากครับไม่ยากแต่มันจะมีโรคแคนเกอร์นะครับที่ขึ้นกันบ่อยๆ
มันคืออะไรพี่ลูกแคนเกอร์
โรคแคนเกอร์ก็เหมือนพวกเป็นราสนิมตามตอนะครับแต่ว่าก็
อ๋อ
ใช้ยาฉีดพ่นตอน ตออ่อนๆนะจะดีครับเวลา
อ๋อ
ตออ่อนๆผิวมันยัง มันเหมือนเด็กน้อยอะเนาะโดนอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ด่าง
อ๋อ
พอตอถ้าผิวมันแก่ๆแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะขึ้นยากหน่อย
อืม
มันก็จะมีความทนต่อโรคหน่อยไม่เหมือนตอนผิวอ่อนๆ
อ๋อ อันนี้เป็นตอสามเหลี่ยม
แต่มันก็ขึ้นหมดเหมือนเดิม
มันก็ขึ้นเหมือนเดิม
มันก็ขึ้นหมดเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้นี่นะครับในนี้เยอะมากนะครับ
โอ้มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างแต่ว่า จะมาดูวิธีการปลูกอันนี้ก็ ใช้อะไรปลูกพี่แซม
ก็จะเป็น ผมใช้แก
แกะ
บดำผสมมะพร้าวขุยมะพร้าวแล้วก็ ขี้งัวครับ
อ๋อ
ขี้งัวเป็นหลัก
ผสมกัน
แต่ถ้าใส่ยูเรียหรือว่าเป็นสูตร ใส่ยูเรียแหละที่เขาเรียกยูเรียแหละตัวหน้าเยอะๆมันจะเป็นแคนเกอร์ครับหน้าฝนมันจะเป็นเยอะก็เลยหันมาใช้ขี้งัวดีกว่ากับไอ้นี่ไอ้น้ำปุ๋ยตัวนี้
ครับ อ๋อ พี่ว่าดีกว่า นี่ครับปุ๋ยอันนี้เป็น
เป็นปุ๋ย อะไรไม่รู้ครับปุ๋ยเกษตรเขาแต่ว่าต่อ
อ๋อ อันนี้เราทำเองหรือว่าไปซื้อมา
ไปซื้อมาขวด20 บาทแล้วก็มาแบ่งทำ ขยาย
อ๋ออันนี้ก็
แต่ว่ามันดูดดีมากเลยบวมบวมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ใช้รถเหรอครับใช้รถ
ใช้รถครับใช้รถ
ทั่วไป อ๋อ นี่ครับก็เป็นตอสามเหลี่ยม ตออย่างนี้ขายอยู่กี่บาทพี่อันนี้ขายได้หรือยังประมาณนี้
อย่างนี้มันยังไม่แก่เลยครับถ้าแก่ๆก็จะให้มันเป็นสีเขียวเข้มหน่อย
ยังไม่แก่อ๋อ ที่ อ๋อถ้าแก่ก็จะเข้ม
เข้มครับเข้มขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตอมันก็จะก็แล้วแต่จะเอายาวเท่าไหร่ถ้าแค่นี้ก็ชอบก็เด็ดปลายมันออกเลยให้ตอมัน
อันนี้ประมาณกี่เดือนครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์ครับถึงจะยาวได้ขนาดนี้
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
เดี๋ยวผมฟังผิดไหม คือจากที่เอา
จากตอมันเป็นตอแม่มันเป็นตอเก่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไปปลูกใหม่เอาอย่างนี้ไปปลูกใหม่ก็กว่าตอมันจะตึงก็ร่วมเดือนกว่า
เดือนกว่าอ๋อ
ถึง เดือนครึ่ง
ครับ
มันถึงจะให้หน่อแบบสมบูรณ์ออกมาครับ
อืม
แต่ที่สังเกตดูถ้าเป็นท่อนแม่มันเนี่ยถ้าไปปลูกใหม่ๆมันจะไม่ค่อยยาวครับผมลองแล้ว
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยยาวถ้าตอท่อนแม่มันเนี่ยเนาะตอแรกมันจะไม่ค่อยยาวมันจะสั้นนี่
ตอนแรกตอนแรกอ่ะ ครับ
สั้นแค่นี้ ตอสองก็ไม่ยาวสั้นอีกแต่พอตอสามน่ะมันจะยาวขึ้นหน่อยแต่ว่ามันจะแตกจาก
ต่อสาม
ตอสามคือตออย่างเงี้ยครับ
ครับ
นี่ร้อยผมตัดตอสองไปแล้วอันนี้ตอสาม
อ๋อนี่ อ่าต่อสาม
ครับ
ต่อสามถึงจะยาว
เพราะว่า รากฐานหรือรากที่มันยึดให้ต้นมันไม่เอ็นไม่ล้มอ่ะ
ครับ
มันถ้าต้นไม่ล้มปั๊บหรือว่ารากมันยึดกับดินเยอะแข็งแรงแข็งแรงปั๊บมันจะส่งตอต่อไปได้ใหญ่หรือยาวกว่าเดิมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอ
ไม่
้
บางที ตอสั้นๆมันก็ยาวเลยก็มีครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น
ก็มี เป็นตัวสองตัวสาม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ นี่ดูแม่มันแค่นี้เองนี่
อ๋อนี่ ครับ
พอตอมันนี่ได้แล้วดูลูกมันครับ
ลูกมัน โอ้โหยาว
เห็นไหมมัน บางคนก็ว่าตอยาวดีแต่ตอยาวมันก็ดีอย่างว่าเนาะมัน
ยาวมาก ครับ
มีสีเขียวเพื่อที่สร้างคลอโรฟิลให้
อ๋อ
ลูกมันใหญ่เหมือนแม่เนาะ
ครับ
แต่ถ้าทุนน้อยก็อย่างเงี้ยครับ ต้องใช้เวลา
อืม อันนี้ถ้าเอาอันนี้ออกไปก็จะมีลูกแตกออกมาอีกไหมครับ
มันก็มีลูกออกแตกออกมาอีกเนี่ยครับ
อ๋อ คือปลูกครั้งเดียวก็
ก็แตกมาเรื่อยๆให้เก็บเหมือน
มาเรื่อยๆให้เก็บเรื่อย
เก็บเรื่อยๆเหมือนยิมโนแตกหนอมาให้เด็ดเรื่อยๆ
ๆ อ๋อแตกหน่อมาเรื่อย นี่ครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ
ก็อันนี้ก็เป็น
อันนี้
ตอหนามดำ
น้ำดำ
ตอหนามดำกับตอสามเหลี่ยม
กราฟสามเหลี่ยม
ครับ
ที่ต้องกราฟเพราะอะไรพี่แซม
มัน อ๋อต้องอ้อมไปดูฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ดู นี่คือต้นตอหนามดำปกติเนาะมันจะออกมาประมาณนิ้วโป้งตีนอย่างเงี้ยครับ
ตัวน้ำดำปกติ อ๋อ มันสั้น
แต่ พอกราฟแล้วมันจะออกมาเท่าแขนเลย
มันจะพุ่ง
มันจะพุ่งดีกว่าตอปกติอย่างเงี้ยครับ
อ๋ อ อืม อันนี้เอาตอสามเหลี่ยมข้างล่าง
เอาตอสามเหลี่ยมครับบางคนก็ใบเสมากราฟ
ครับ
มันก็จะมีใบเสมาอยู่ฝั่งนู้นอีกนิดนึง
อ๋อฝั่งนู้นโอเค เดี๋ยวเราเอาไปดู นี่ครับ นี่วิธี
นี่ เพราะว่า
การเลี้ยง
มันก็ขึ้นอยู่กับตอแม่พันธุ์ถ้าตอใหญ่ปั๊บลูกก็จะใหญ่แต่ถ้าอันนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือ เรากราฟเสร็จมันใหญ่เลย
มันใหญ่เลย
ไม่จะต้องว่าเป็นแม่หรือเป็น
อ๋อไม่ต้องมารอ
ไม่ต้องมารอให้ใหญ่อย่างเงี้ยครับใช่
มันเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยครับ มัน อันนี้จะช้า
ครับ
โอ
นี่อย่างตัวนี้ครับลองมาดูทางนี้
้
นี่ถ้าเป็นตอหนามดำ นี่ถ้าเป็นตอหนามดำเนาะ ตอนแรกผมอันเนี้ย เท่ากัน
ครับ
แต่อันเนี้ยมันกราฟไม่ค่อยติดดีมันก็เลยไม่ค่อยโตแล้วมันเริ่มยอดมันเริ่มเดินแล้วครับมันแดงๆ
ไม่โต อ๋ออันนี้แดงๆคือยอดเริ่มเดิน
เนี่ยอันนี้กับอันนี้เท่ากันแต่พออันนี้มันเดินดีกว่าดูครับจากเท่ากันนี่มันจะบวมขึ้นเลย
อ๋อ
อันนี้ต่อกราฟ
อืม ต่อกราฟ
นี่มันบวมขึ้นเลย
ครับ
ถ้าทำขายนี่ดีเลยอย่างนี้
อืม
มันจะได้ไวกว่านี่
นี่ครับเทคนิค
ยังถ้าเป็นใบเสมาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ใบเสมานะครับเอาใบเสมามากราฟ
ครับ ครับ
ใบเสมาก็คือนี่นะครับ นี่นะครับ เขาเรียกอะไรบ้างพี่แซมมิกกี้เมาส์ได้ไหมหรือว่าคนละตัว
มิกกี้เมาส์เขาก็เรียกครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเรียกใบเสมากัน
ใบเสมานะครับ
ใบเสมาในกลุ่มก็เรียกใบเสมากัน
นี่ พวกนี้ก็ขายได้เหมือนกัน
5 บาท3 บาทก็แล้วแต่คนขายอะครับ
ใบเหรอครับใบละใช่ไหม
ใบละ3 บาทครับโอ้อันนี้แตกออกมา2เลย อันนี้โอพันเทีย
โอ้ โอพันเทีย
โอพันเทียไอ ตัวกินลูกได้ครับเหมือนแก้วมังกร
อ๋อที่มันเหมือนของต่างประเทศที่กินแก่กินลูกนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้แตกแผดออกมาอีก2 แผด
อ๋ออันนี้คือ ลูกมัน
อันนี้คือหน่อมันที่จะแตกออกมา
ที่จะ แตกออกมาเป็นใบ
ครับอันอย่างนี้เขาขายใบละ400 ถึง 500 <laughs> ใบเดียวใบเดียวไม่ใช่ทั้งดังยวงนะใบเดียว
เนี่ยนะ อันนี้ไม่ใช่ตามป่าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้โอพันเทีย
โอพันเทียใบละ400-500โอ้พระเจ้า
อันนั้นใบใหญ่นั่นกำลังแตก
นี่โอพันเทียนี่
นี่โอพันเทีย
นี่ก็ใบเสมา
ใบสีมา
ต้องแยกให้ออกแล้วก็ต่างกันอยู่
ใหญ่กว่ากันครับใหญ่กว่ากัน
อ๋อ นี่ครับ
แล้วก็จะมีโปลิสเกีย
เป็นลิตเกียเป็นแบบไหนครับ
โปลิสเกียผมก็กราฟไม่เป็น
เป็นลิตเกียโอ้อันนี้ก็เยอะนะครับใบเสมา อันนี้ตออะไรพี่แจม อันนี้อะไรนะ
อันนี้ลิเทโลครับ
อิทโล
มีอันเดียวในสวนนี่แหละ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรกราฟเหมือนกันเหรอ
เอาไว้รีกราฟครับส่วนมากเขาจะเอาไว้รีกราฟหรือว่ากราฟคิด
รีกราฟ อ๋อ
รีกราฟถ้าเป็นพวกตอใหญ่ๆถ้าตอมันเสื่อมก็เอามากราฟ
แพงไหมครับพวกนี้
มาตัด ตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะแพงนะเพราะว่าผมก็ไม่เคย
อ๋อ
ซื้อมาเยอะเท่าไหร่เพราะว่า มาตัดเดี๋ยวมันก็แตกหน่อพี่ไม่งั้นก็เอาไปกราฟเหมือน
อ๋อ อันตอด่างอันไหนนะพี่ที่ว่ามีตอด่างด้วย
น้ำด่าง
น้ำดำด่าง
เหลืออันเดียว เหลืออันเดียวนี่
อ๋อมันด่างนี่มันดู
มันด่างมันด่างครับมันด่าง มันเหลืออันเดียว เอาที่ลูกพี่ลูกน้องมันขายกินหมดแล้ว
นี่ครับ อ๋ออันนี้นะด่างๆเนี่ย
ครับนี่รอยตัดไปนี่ก็300 กว่าบาทถึง400นี่
ตอนึงอะนะ
ครับยาวประมาณ 5-6 นิ้วเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้ออกมาใหม่เนี่ย
แพงกว่า
แพงกว่าปกตินิดนึงครับ
มันด่างเนาะ
ถ้าอย่างนี้ถ้ายาวๆถ้าเป็นตอนน้ำปกติ
ครับ
เขาก็จะขายท่อนหนึ่ง50 ถึง 60 บาท
อืม
แต่อันนี้มันด่างเขาก็เลยจะดีดราคาขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ไอ ไอพวกนี้ เราก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ใช่ไหมครับตัวพวกนี้
ได้ครับได้ก็ ตัดแก่ๆหน่อย
ก็ตัด
ตัดแก่ๆหน่อยมันจะ ตัดแก่ๆหน่อยครับมันก็จะ
ตัดแล้วก็ไปตัดเป็นท่อนนะครับ
ตัดเป็นท่อนครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างที่ผมปลูกไว้นั่นก็มี
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับเปอะไรนะเปเลเกีย
นี่อันนี้โปรเลสเกียครับ
เขาก็เอาไปกราฟได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ซื้อมา3กระถาง100
อืม
มีกระถางละ5 ยอด5 ยอดอย่างนี้ครับ
ห้ายอด ครับ
นี่เอามาปลูกมันขยายของมันเอง
อันนี้คือขยายพันธุ์
ขยายของมันเองครับ
นานยังครับนี่ได้ขนาดนี้
ประมาณ4 เดือน 4 ถึง 5 เดือนครับ
อ๋อ นี่ผมสังเกตว่าบางตอมันก็เยอะ เพราะแต่ว่าต้นหนึ่งมันให้ตอประมาณ
มันดีไหม มันก็เราถ้าเราไม่ซีเรียสเนาะ
ครับ
อย่างว่าถ้าให้มันเหลืออันเดียวน่ะ
ครับมันจะใหญ่แต่บางคนก็จะเด็ดทิ้งใช่ไหมครับ
มันก็จะยาวหน่อยนี่เนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าให้อันเดียวมันก็จะยาวหน่อย
อ๋ออันเดียวนี้ก็จะใหญ่เลย
แต่ถ้าบางคนถ้าไม่ชอบให้เหลืออันเดียวก็ เด็ดทิ้งแต่ผมไม่เด็ดครับ
ครับ
อันนี้ก็ถ้าไม่ขายก็ไปทำพันธุ์ได้
เอาไปทำเองอ๋อ
เอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้ครับ
อันนี้ที่ตัดทิ้งคืออะไรครับ
อันนี้
รอให้มันแตกอีกเหรอหรือว่าอ๋อมันสั้น
มันสั้นครับผมก็เลยตัดเพื่อที่จะให้มันแตกใหม่ไม่ให้มันแตก
ให้ลูกมัน
ผมไม่ให้มันแตกตามยอดเนาะ
ครับ
ถ้าแตกตามยอดมันชอบสั้นไหมแต่ถ้าแตกตามโคนน่ะมันจะยาวขึ้นมา
อ๋อ อืม
ผิดปกติเลย
อันนี้ให้น้ำยังไงครับนี่
2 วันของผม 2วันครั้งหนึ่ง
สองวันลด อ๋อ
มันจะมีอยู่ทางนู้นอีก2 แปลงแปลงหนึ่ง
ฝั่งโน้นโอ้กำลังขยายนะครับ
กำลังขยายเพราะว่าตอนแรกผม
เพราะว่าต่อช่วงนี้
มันมีเยอะอยู่พี่แต่ว่า ผมขายทิ้งหมดเลยเป็นตอเต้าตอรุ่นเก่าไหม
ขายเถอะ อ๋อไหนครับต่อเต้า
นี่มันจะเป็นตอรุ่น
อันนี้ ผมก็จะ ผมก็ไม่เคยมีความรู้เรื่องตอนะครับวันนี้ก็จะ
เพราะว่ามันเป็นตอรุ่นเก่าก็ไม่รู้ว่ามัน
มาหาความ นี่
เนี่ยมันเป็นตอเต้า
ต่อเต้า
มัน
ต่อเต้า
มันจะออกมาสั้น มันจะออกมาสั้น ยังเลี้ยงยังไงมันก็สั้นผมก็เลยไม่ค่อยชอบผมก็เลย ขายทิ้งหมดเลยอันนี้คือลูกๆยอดอ่อนๆมันเนี่ย
อ๋อ
ยอดอ่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมขายแม่แล้วผมตัดยอดอ่อนเนี่ย
ครับ
มาผมทิ้งไว้ประมาณเดือนกว่าแล้วรอยหอยทากมากินเนาะ
อ๋อ
แล้วผมสงสารมันผมก็เลยมาปลูกมันก็เลยเป็นแม่พันธุ์อยู่ถึงเท่าทุกวันนี้คือเศษตอที่ว่าตัดทิ้ง
อ๋อ ตัดทิ้ง
แต่มันก็เป็นได้เป็นแม่พันธุ์ได้
มัน ดูแลไม่ยากใช่ไหมครับพวกตอเนี้ย
ครับมัน ถ้ามันออกมันดูแลไม่ยากหรอกครับ ทิ้งไว้อันนี้สั้นๆก็ตอนแรกก็ว่าจะทิ้งแต่คราวนี้ แฟนบอกว่าสั้นๆก็กราฟได้ผมก็เลยไปกราฟโรบิเวียให้แฟนเนี่ยครับ
อืม อ๋อ
นี่ต่อสั้นๆที่
อ๋ อ
เนี่ยครับกราฟโรบิเวียนี่
สั้นๆ
สั้นๆกราฟโรบิเวีย
เออเอาไปกราฟหัวสีก็ได้ใช่ไหม
ครับกราฟหัวสีก็ได้
เห็นเขาทำ
ก็ดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นตอสามเหลี่ยมเนาะพี่
เออ ครับ
ไม่
อ๋อมันก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่
ใช่แก้วมังกร ใช่ครับก็ถ้าไม่คิด
มันก็ดีกว่าแก้วมังกรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่คิดเรื่องถึงเรื่องราคาก็35 บาท50 บาทก็ขายได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋ อ
ดอกก็สวยด้วยโรบิเวีย
อืมอืมอืม โอ้
โรบิเวียมาไม่ทันดอกโรบิเวีย
นี่นะครับก็ออโลวิเวียนี่นะ
ดอกโรบิเวียมันโรยไปแล้วมันกำลังจะตูมใหม่นี่โรบิเวีย
นี่นะครับ พวกนี้ปลูกในดินก็ได้ใช่ไหมครับหรือไม่ครับ
ผม ปลูกลงดินก็ได้ครับโตไวมันชอบแดด
อ๋อ
ถ้าแดดปั๊บมันก็บวมไวเลยครับนี่ อย่างนี้ก็
นี่ครับก็กราฟ
เดือนกว่าๆ2 เดือนครับ
เนี่ยนะ ได้หัวขนาดนี้นะ
ได้หัวขนาดนี้เลยนี่อย่างนี้
โอ้โหใหญ่มากใหญ่เร็วมาก
มัน ชอบแดดไหมพี่
อ๋อ
ชอบแดดพอกราฟติด ปั๊บ รากเดินปั๊บมาวางไว้เดี๋ยวมันก็บวมของมันขึ้นมานี่
นี่ครับ
นี่แหละ เดี๋ยวพวกนี้ก็จะขุดขึ้นกระถางแล้วก็ไปกราฟลูกผสมอีกทีนึง
ไอตัวไหนพี่แซม
ตอลูกผสมนี่ครับ มันจะมีอีกตอที่เขา
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ต่อ
ชอบตกกราฟกัน ตออันนี้ตอลูกผสมครับ
ไอ้นี้อันนี้คือใบสีมา
อันนี้ใบเสมา
ใบสีมา
อันนี้ตอลูกผสม
ตัวลูกผสม
ครับ
แล้วก็อ๋อไอตัวที่ยาวๆนี้ก็คือลูกผสมเหมือนกัน
ลูกผสมครับนี่ที่มันยาวออกมานี่
อ๋ออันนี้กราฟซ้อนกราฟ
ครับมัน
ใบสีมานี้มันกราฟอะไรได้บ้างครับหรือได้ทั้งหมดเลย
ได้หมดเลยยิมโนก็กราฟได้ครับนี่โรบิเวียผมก็กราฟ
อ๋อ นี่นะครับ อ๋อ ได้ประโยชน์เยอะ
ครับ
ใบสีมา
ใบเสมาถ้าใครขยายก็ กราฟตอลูกผสมดีกว่า
อืม
ตอลูกผสมมันมีนิดเดียวหรือว่าตอเล็กๆเราเอามากราฟปั๊บลูกมันออกมาให้มันยาวสักฟุตหนึ่ง30
ครับ
เซนนะเนาะครับ
ครับ
ปลายมันจะใหญ่เหมือน
อืม
ตอหนามดำ
ครับ
แรกๆมันก็จะเล็กหน่อยพอหลังๆมาถ้ามันได้ อาหารสักหน่อยปลายมันก็จะบวมมันก็จะใหญ่
อืมโอ้
เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปครับ
ทำพันธุ์ครับ
ครับ
โอเคครับ
มัน เหมาะสำหรับคนขยายสวนเนาะ
อืม
ไม่สู้สวนใหญ่ๆเขาไม่ได้ ขยายก่อนแต่ก็ขายกินหมด
ให้ เยอะเยอะโอเค นี่ก็เป็นตอก็ตอนนี้ก็ยังขายไหมครับพวกตอ หรือใครสนใจ
ขายครับขาย แบ่งขายด้วยแล้วก็เอาไว้ใช้เองด้วยครับ
อ๋อ อืมก็ยัง ตอมีตัวอย่างไหมครับมีตัวอย่างที่ขายไหมครับ
นี่ครับ ยังเด็ดยังตัดมาเมื่อเช้านี่
นี่ครับก็เป็นตอที่เลี้ยงเองนะครับ ตอที่เลี้ยงเอง
อันนี้ตัดมาเมื่อเช้าครับ
นี่ตัดเมื่อเช้าจากแปลงเลยใช่ไหมครับ
จากแปลงเมื่อเช้าเนี่ยครับอันนี้จะเอาไปปลูกลงแปลงคืนมันสั้น
อืม สั้นแต่ที่จริงก็เอาไปกราฟได้
ครับ กราฟได้ครับกราฟได้แต่ขอเอาไปขยายดีกว่า
ครับ อ๋อ มันสั้น
แต่อย่างนี้ก็ ไปปลูกก็เสียดายเนาะครับ
ครับอันนี้ถึงฟุตยังครับนี่
มันสวย โอ้
ประมาณฟุตนะ
มันประมาณฟุตหนึ่ง12 นิ้วอะครับ10 นิ้วขึ้น
อ๋อ อ๋ออันนี้อย่างนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ขายอยู่25 บาท30 บาทเองต่อท่อนนะครับ
โอ้โห25อันนี้ถือว่าถูกมากนะครับ 25 ถึง 30
ครับ ไม่ 30ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ายาวๆหน่อยก็35 ถึง 40 บาท
อ๋อเนี่ยครับยาวๆ
15 นิ้ว
อันนี้คือยาวมากนะครับ
มันก็ยาวพอสมควรแล้วครับ
ยาวเนาะ
ครับมันก็จะมีต่อยาวกว่านั้นอีกที่ตัดขาย
โอ้โหอันนี้ต่อจากแปลงพี่เองเลยเนาะ
ครับ จาก
โอ้โหเลี้ยงเองค่ะเอง
ส่วนมากก็มีแต่จากแปลงนะครับหลังๆมาไม่ค่อยได้ซื้อ
อันนี้ ถ้าซื้อต้องติดต่อที่ไหนครับเนี่ย
ติดต่อ Facebook
Facebook แซมบอนไซโคราชใช่ไหม
แซมบอนไซโคราช
เบอร์มีเบอร์โทรไหมนะพี่
093ครับ603 1339
0936031339 ครับโทรมาได้นะครับ
ครับ
ต่อก็จะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มัน
ก็โทรมาสอบถามก่อนแล้วกัน
มาโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ไม่รับจอง
ไม่รับจองนะครับ
ถ้ามีก็
มีก็ขาย
ขายเลยครับ
ครับ
ไม่รับจอง
ก็ราคาก็ ถือว่าน่าฟังนะครับ
อย่างนี้ก็เอาไปทำพันธุ์ได้ครับถ้าไม่ซีเรียสหรือว่า
เอาทำพันธุ์ได้
จะชอบใหญ่ๆไปทำพันธุ์ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าก็ขายตามราคาที่
ครับ
ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก
ครับ
เดี๋ยวตลาดเขาจะเสียนะ
อ๋อ
ครับ แล้วขายถูกมากก็จะ
นี่นะครับ
ร้อยอีกแหละ
โอเคอันนี้ก็จบเรื่องตอนะครับเดี๋ยวผมจะพา มาดู ไม้พวกนี้กันต่อนะครับไป ใครที่ยังไม่รู้ชื่อหรือว่าวิธีกราฟวิธีทำอะไรเดี๋ยววันนี้ก็จะมารบกวนพี่แซมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ
ผมมันก็ยังมีไม่หมดทุกตัว
ขอบคุณครับ